สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาให้อาหารหมากัน
สวัสดีค่ะ
ให้อาหารหมาเอาซื้ออะไรมาให้อาหารหมาวันนี้
นะครับ เป็นไฟครับ
เออเป็นฝ่าย
อ่าไหนไหนไหนเอาเข้าใกล้กล้องดูที่ข้าวหอมนี่ของ เค เอฟ ซี นะครับนี่ให้เห็นเป็นไฟด้วย นี่เดี๋ยว นี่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 โกโก้กินให้ดูก่อนดิข้าวหอมกินให้ดูสักชิ้นก่อนว่าคนก็กินได้ นี่เดี๋ยวเราพาแม่หมาที่ไหนคะ
หน้าเซเว่นครับ
ที่หน้าเซเว่นค่ะ
โอเค เดี๋ยวตามเรามานะ
จำกันได้ไหมครับตัวสีเหลือง
ตามมานะ
ถ้าถ้าคือเราตอนไปถึงเราทำเฉยๆแล้วก็ให้หมามาดมขา
แล้วเราก็มีน้ำ
มารู้ มาดูกันว่าหมามันจะจำเราได้ไหมคะ
โอเค
แล้วก็มีน้ำให้หมากินด้วยนะ
อ่าหนุ่มมีน้ำให้ด้วยนะครับไปเดี๋ยวตามพวกเรามาชมกันนะครับนี่ โอเคบ๊ายบาย
บาย
เดี๋ยวเจอกันในคลิปครับ
หน้าเซเว่นค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นไฟนะครับ
มาหน้าเซเว่นนะครับมาเป็นไฟเป็นไฟมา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  เอานั่ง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 ให้กินเป็นไฟก่อน
เอาเอา
ไป
เอา
ขอนั่งตรงกลางด้วย
ลง นั่งตรงกลาง เอานั่งนั่งนี่มันไม่ เอาถือ ถือก่อนให้หมากินก่อนเดี๋ยวรอนู่นนู่นนู่นนี่ ไม่กินนะครับไปไปบอกกล้องเลยบอกเร็วผมก็ไม่กิน
ไม่กินครับ
ไม่กิน
นะครับ
ไม่กินครับ
นะ
เป็นไฟไม่กินนะครับคนกินแทนนะคนกินแทน
แต่ว่ามันลอยปากหา
จะกินไก่เหรอ
เอารถปลามาแล้วเหรอ
ป้ามาหน่อยเอามาหน่อย
เออ
เอาพวกกินแล้วไม่เป็นไร
เออ
เจ้าคุณ
น้อง
อาจับขอน้อง หืม
เอามาเอามานี่เอามานี่เอามา
ไป
ไป
เดี๋ยวรอนั่งนั่งไม่นั่งแม่กินนั่ง
นั่ง
เองก็ได้นะครับ
นั่งนั่ง
ตีตูด นั่ง
นั่ง เดี๋ยว นี่นะครับนี่นี่นี่ นี่ เอาต่อไปเดี๋ยวก็ไปล้างมือนะครับ
ไม่แบบ
ใช่ค่ะ เอาไอ้เก่า
คนนะครับหนึ่งคน
เยี่ยมดี
เดี๋ยว
นั่งนั่ง
เอา
เจ้าคุณเจ้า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 เนี่ยนะเจ้าเจ้าเจ้า
เอ้ นี่นะครับเอาเรามานั่งดูเขากินกัน เออ
ลองใส่เป็นไฟเข้าไปดูครับ
เออลองใส่ดู เขาไม่กัดนะครับเขาเขาไม่กัดนะครับเขาเขาสามารถให้จับได้นะครับเวลาตอนกิน
กินไหม
กินไหมเป็นไฟ
กิน
ลองดูดู เข้า อ่ะกินกินกิน
เอ้หันมาดูกล้องด้วยไม่กิน
กินไหม
พี่โบ๊ทให้ไปสองอันเมื่อกี้
อย่าเพิ่งสิ
เมื่อกี้โบ๊ทให้ไปสองอัน
ไป
น่ากลัวไหม
เดี๋ยวมันกินได้เสร็จก่อนนะอ่าตัวอื่นมาตัวอื่นมาโอ้นั่งเลยนั่ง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 นิ่งๆไม่ไม่เอาไม่เอาตัวนั้นรู้สึกว่ามันจะไม่เป็นมิตร
มามา
เดี๋ยวรอเขากินเสร็จก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาเล่นกันนะครับผมนะ โอเคไหม
แกกลับมาแล้วก็อุ้มแม่
ดอก
โกโก้ว่า
แล้วก็กิน
โกโก้
ปลา
เดี๋ยวโกโก้กินกินของหมาแล้วครับถ้าหมาไม่กินโกโก้กวาดเรียบ
อืม เดี๋ยวเอาน้ำมากินก่อน
กินแบบเดียวหมดเลย
เออเดี๋ยวรอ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 ให้มันกินให้เสร็จก่อนตัวหอมจะได้เล่นเต็มที่
ให้ลองทองด้วย เอาทุ่มทุ่มไปแน่นอน
เอาปล่อยปล่อยก่อนปล่อยก่อนนะนี่ เสียเสีย นี่เสีย อืม
เออ
สนับสนุนโดย
หมดแล้ว นี่
<laughs>
หมดแล้ว รอรอ
เฮ้ย
หมดแล้วแจ้งหมด
กวาดเกลี้ยงนะครับ
เรียกนะครับถุงหนึ่งหมดเลยนะครับนี่
พรุ่งนี้จะมาให้
ให้หมด
นี่ครับ
ครับสามถุงนะคะ
หมดเกลี้ยงครับ
ป้าพรุ่งนี้จะมาให้สัก
เอาไปบอกกล้องไปบอกกล้อง
พรุ่งนี้จะมาให้สักสามถุงเลยมันกินไม่อิ่ม
อืม
เนาะเนาะเพราะว่าให้มาวันเดียวสองวันแล้วนะคะสองวันที่เอามาให้เลย
เอาไปแล้ว เอามามา มา
กินอะไรอ่ะ
มันมันไม่ถูก
เอามานั่ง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 รอมัน
นะ ให้เป็นไฟอยู่ในถุง
มานั่งรอมานั่งรอ คุณปลามันกินไหม
กิน
กินเหรอมามามา ไม่กินหรอก ถ้าไม่กินเราต้องจับจุกดีกว่า
มา
อ่าดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไอ้ยาซื้อมาน้อยเกินนะครับเราก็ก็ เราก็นึกไปเองว่าหมามันจะกินเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับเลยซื้อไก่มาน้อยเกิน นะครับ
โอ้โห เจ้าเนี่ยนะเจ้าเจ้า
เอามานั่งคุยกันบ้างนี้
มานั่งคุยกันเลย
เหนื่อยไหม รอปพ
จะถูกไหม
น่าจะเย็นน่าดูเนอะยืน
จะถูกไหม
นี่นี่
ดูอยู่หน้าเซเว่น
เดี๋ยว หมดหมดเลย
หมดเกลี้ยง
เกลี้ยง
พาอุ้มมาได้ไหม
อุ้มมันยังไงเธอจะอุ้มรอดเหรอ
หน่อย เจ้านางน้อย
ตัวผู้
เอาจุ๊บมาเดียว
เหม็นไหม
มัน
มามามา
มันน่ารักนะตัวนี้เขี้ยวมัน
โอ้ดังยางล้อแบนหรือเปล่าเมื่อกี้ ตึ้งตึ้งเลย
มา มา มามามา
กินแต่ไก่ครับ
เอาแปดนาทีพอแล้วหมา
อยากเข้าไปเซเว่นเขาให้ใส่แมส
อย่าอย่าอย่าจับหางมันอย่าจับหางมัน
ทำไม
จับได้แต่ว่าอย่าจับแรงๆไม่ได้กินไม่ได้ลูก
ได้กินไม่ได้
ไม่กินแล้วจะพา
อืมน้องลงมา
เดี๋ยวมันก็ลงมา
อืม ช่วยเป็นมือข้างเดียว
มันไม่กินแล้วปล่อยปล่อยมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไม่กินแล้ว หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ซื้อไม้กี่ถุงนะ
สี่
สี่ถุงเลยใช่ไหมโอเค
ยิ้มเลยน้องยิ้มเลย
หนักไหม
หนักมาก
เหมือนว่าตัวใหญ่กว่าเดิมเนาะ
ชื่ออะไรดีอะตัวนี้
โกโก้ไหม
เหมือนทองอ่ะ
ชื่อโกโก้ไหม สีมันเหมือนโกโก้อะ
ใครรู้ว่าชื่ออะไรดีก็พิมพ์มาด้วยนะครับ อ้วนกว่าเดิมไหมปะ
อืม
อ้วนมากเลย ตอนนั้นผอมผอมมากแต่ตอนนี้อ้วนไม่รู้กินอาหารจากใครมาเนาะ
ใช่
อืม อายุ
อืม
อย่าทำมันแรงๆนะอย่าทำมันแรงๆนะ
อืมไม่ไหวเลย เจ้าแพนด้าเจ้าแพนด้า
หนึ่งนาทีนะหมามา
อีก
ฮะ
สามสิบวิ
โอเค นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเราจะมาทำคลิปอีกเนาะ
สวัสดีครับ
ไปจับชะนี
ไปจับชะนีด้วยแล้วพรุ่งนี้เอาไหมเอาเอาอาหารให้เขาอีกไหม
เอากล้วยให้ชะนีด้วย
เอาอาหารไหมเขาอีกไหมนี่
ให้อีกครับ
ข้าวหอมคุยกันเลย
ให้อีกมันน่ารักค่ะ
โอเค
เอาอะไรก่อนเดียวปะ
เอาบ๊ายบายครับเอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฝากช่องไหมฝากช่องหน่อยไหม
ฝากช่องไหม
ฝากช่องน้อง
ฝากติดตามช่องน้องข้าวหอมพี่โบ๊ทด้วยนะครับ
น้องข้าวหอมพี่โบนะ
โอเคไป
ไลค์กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายได้เลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะ